สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway ผู้นี้อีกแล้วเด้อ ผู้เก่าคนเก่า <laughs> มื้อนี้คิดอยากกินแกงอ่อม แกงอ่อมกบ สมัยพ่อยังมีชีวิตอยู่เนาะ ตอนเพิ่นยังบ่ทันบวชเป็นพระ เพิ่นแกงให้กิน โอ้ย แซ่บแซ่บเลยติดใจ อยากแกงจั่งใดก็บ่แซ่บคือเพิ่นแกง พอดีไปร้านไทยได้กบมา ก็เลยว่าสิแกง ลองแกงอ่อมกบคือเพิ่นแกงให้สู่กินตอนสมัยเพิ่นยังอยู่ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า อยู่เมืองนอกก็มีกินเด้อ <laughs> ส่งขอบพระคุณหลายๆ ทุกๆ กำลังใจที่เข้ามา กดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า มาเบิ่งแกงอ่อมกบสาวสกลละเบอนำกันเลยจ้า <laughs> จ้า เครื่องเคียง ส่วนประกอบ ส่วนผสม ส่วนผสม <laughs> ส่วนผสมในการทำแกงอ่อมกบเด้อ นี่ นี่แหละจ้า มีผักชี ใบแมงลัก ผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่ มะเขือ ต้นหอม อันนี้กบจ้ะ กบ อันนี้ก็สิเป็นหอย เห็ดกระด้างของฝากจากไทยจ้า สิใส่เห็ดกระด้างนำ อันนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่ตำแล้ว ส้มสิใส่ข้าวคั่ว มันสิหอมหอม เฮ็ดคืออุกะปูนี่นะพี่น้อง แต่มันบ่มีกะปู ใส่อันนี้ พริก หอม กระเทียม ตะไคร้ สิเอามาตำ มาเบิ่งกันเลยจ้า นี่แหละจ้า อันดับแรกก็สิตำพริก หอม กระเทียม ตะไคร้รวมกันจ้า พริกแกง พริกแกงจ้า ลงไปตำเลยจ้า แหลกแล้ว แหลกแล้วจ้า เอาขนาดนี้ละ บ่ต้องเอาละเอียดคักดอก ส่ำนี้ละจ้า พริกแกง แล้วก็เอาใส่หม้อ ตักพริกที่ตำใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว เราก็เอากบลงจ้า สิเอากบลงไปคั่ว เอากบคั่วให้มันหอม ให้มันหอมกับพริกที่เราตำไว้จ้า คั่วจนมันหอม คั่วไปเรื่อยๆ จนมันได้ที่จ้า ให้มันหอม ให้มันหอมพริกแกง เครื่องแกง คั่วเสร็จเรียบร้อย เฮาก็ปะไว้ แล้วก็เติมน้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงรสดีจ้า ผงรสดีใส่เข้าไป ไผมักผงนัว ผงนัวก็เติมเอาเด้อจ้า แล้วแต่ปรุงรสตามชอบใจจ้า แล้วก็คั่ว คั่วกบ คั่วไปเรื่อยๆ จ้า คั่วไปจนมันสุก จนมันหอม พอมันได้ที่ คั่วไปจนมันได้ที่ แล้วเฮาก็เอาเห็ด ได้ที่แล้วนี่ ได้ที่แล้ว เอาเห็ดลงจ้า เอาเห็ดลงไปคั่วนำ ให้มันหอม เอาเห็ดแล้วก็หอย เอาลงไปคั่วใส่กันกับกบจ้า นี่ คนๆๆ ให้มันเข้ากัน แล้วก็คั่วให้มันหอม ปะไว้สักพักหนึ่ง ให้มันเข้าที่ ให้เครื่องปรุงมันเข้าไปในกบในเห็ด ให้มันแซ่บๆ จ้า นี่ เฮาก็ปะไว้ ให้มันเดือด แล้วเฮาจั่งสิมาเติมน้ำใส่ทีหลังจ้า นี่ แบบนี้แหละจ้า พอเสร็จแล้ว นี่มันได้ที่แล้ว เห็ดกับกบกับหอยที่เฮาคั่วใส่กันละจ้า นี่มันก็สุกได้ที่แล้วจ้า หอมได้ที่แล้ว กะเอาเด้อจ้า เบิ่งเอา เฮาก็มาเติมน้ำจ้า เติมน้ำ ปะไว้สักพักให้มันเดือด นี่แหละจ้า อ่อมสาวสกลละเบอ ปะไว้ให้มันเดือดซะก่อน พอมันเดือดแล้ว น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนี่ เฮาก็ใส่มะเขือลงไปจ้า ใส่มะเขือที่เฮาหั่นไว้ลงไป ง่ายๆ จ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆ ผู้ใดอยากเฮ็ด เฮ็ดได้สบายจ้า แล้วเฮาก็เติม เฮาใส่มะเขือแล้ว แล้วก็คนสักพัก แล้วทีนี้เฮาก็ใส่ข้าวคั่ว ที่เฮาตำเตรียมไว้ ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะ ไผมักใส่น้อยใส่หลายก็ตามใจชอบเด้อ ส้มมักใส่หลายๆ ให้มันข้นๆ มันจั่งสิหอม มันสิหอมข้าวคั่วจ้า ส้มบ่ใส่ข้าวตำ ข้าวแช่ ส้มบ่ได้ใส่ข้าวแช่ ส้มสิใส่ข้าวคั่ว เพราะว่าเห็นพ่อเพิ่นพาใส่ เพิ่นสิคล้ายๆ คืออุกะปูนะ กินมีข้าวคั่วเหนียวๆ แต่ส้มบ่ได้เฮ็ดเหนียวปานนั้น เสียดายมันบ่มีกะปูใส่จ้า นี่นะ เฮาก็ใส่ไว้ เฮาก็ให้ข้าวมันสุก พอเราเอาข้าวคั่วลงเสร็จ เราก็ปล่อยให้ข้าวคั่วมันสุก ให้มะเขือมันสุก แล้วเราก็จะเอาผักลงนะจ๊ะ นี่ได้ที่แล้ว จะเอาผักลงนะจ๊ะ ทีนี้ ต้นหอม ผักชี ผักอีตู่ เอาลงไปเลยจ้า ผักเยอะ ผักเยอะ ชอบกินผัก <laughs> เต็มหม้อเลยจ้ะ เต็มหม้อเลย ใส่ผักเรียบร้อยแล้ว นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว อุกบ อุกบ อ่อมกบ อ่อมกบ อ่อมกบใส่ข้าวคั่วจ้า เสร็จแล้วจ้า จ้า นี่แหละจ้า อ่อมกบสูตรสาวสกลละเบอ อ่อมใส่ข้าวคั่ว อาหารอีสานในต่างแดนจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละจ้า คือสิบ่แซ่บคือพ่อเฮ็ดให้กิน จ้า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากจ้า ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมกบ อ่อมกบ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยาก แซ่บๆ นำกันจ้า อ่อมกบ อุกบใส่ข้าวคั่ว สูตรสาวสกลละเบอจ้า ง่ายๆ อาหารอีสานในต่างแดนจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว แซ่บๆ นำกันจ้า